ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เดินหน้าปรับระบบจัดการบัญชีม้าลดผลกระทบต่อประชาชนสุจริต พร้อมปลดล็อกบัญชีเร็วขึ้นภายใน 4 ชั่วโมงค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวส์ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ย้อนกลับไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยเผชิญกับปัญหาการหลอกลวงทางออนไลน์ อย่างหนักเลยไม่ว่าจะเป็นการหลอกลงทุน การปลอมแอปพลิเคชัน หรือการโอนเงินผิดกฎหมาย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ใช้บัญชีม้าเป็นเครื่องมือสำคัญในการหมุนเวียนเงินค่ะจำนวนคดีที่เกิดขึ้นนะคะ มีหลายแสนคดีเลยนะ ความเสียหายรวมหลายหมื่นล้านบาททำให้ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาตินะคะ ต้องร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคง และสถาบันทางการเงินออกมาตรการเข้มงวดนะคะ เพื่อสกัดบัญชีม้าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มาตรการเดิมกลับทำให้ประชาชนสุจริต และร้านค้าจำนวนมากเนี่ยได้รับผลกระทบ เพราะหากมีเงินเข้าไปเกี่ยวข้องกับเส้นทางบัญชีม้า บัญชีเหล่านั้นมักจะถูกอายัดทันที ส่งผลให้ผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยไม่สามารถโอนเงินหรือถอนเงินได้และการปลดล็อกบัญชีม้าก็มักใช้เวลานานค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ 15 กันยายน 2568 นะ แบงก์ชาติประกาศแนวทางใหม่ค่ะ โดยหารือร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสปอท.นะคะ และสถาบันการเงินเพื่อปรับระบบดังนี้ค่ะ ผู้สุจริตนะคะที่ถูกระงับบัญชีสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1441 กด 2 แจ้งชื่อเลขบัญชีและเลขบัตรประชาชนค่ะ การปลดล็อกนะคะจะทำวันละ 3 รอบได้แก่ 11 นาฬิกา 15 นาฬิกา และก็ 19 นาฬิกา หากตรวจสอบแล้วเป็นผู้สุจริตจะได้รับการปลดล็อกภายใน 4 ชั่วโมงค่ะ ส่วนผู้ที่ถูกระงับเกิน 7 วันนะคะ จะได้รับการสะสางและปลดล็อกภายใน 1 สัปดาห์โดยไม่ต้องโทรแจ้งอีกค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ แบงก์ชาติยังเตรียมปรับเกณฑ์พิจารณาบัญชีม้าใหม่ ภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ภายใต้หลักการ 3 สำคัญ ได้แก่ 1. กวาดเส้นทางการเงินเท่าที่จำเป็นนะคะ 2. แจ้งจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายให้เจ้าของบัญชีรับทราบค่ะ 3. หากพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้สุจริตจะปลดล็อกโดยเร็วที่สุดนะคะ ด้านกระแสข่าวที่มีประชาชนแห่ถอนเงินสดหรืองดรับโอนเงินนั้น แบงก์ชาติยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อปริมาณธุรกรรมออนไลน์และเงินสดในระบบธนาคารแต่อย่างใดค่ะ มาตรการใหม่นี้นะคะ จึงถือเป็นการ balance ระหว่างการป้องกันอาชญากรรมทางการเงิน และการคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนสุจริต เพื่อไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อนจากการสกัดบัญชีม้าอีกต่อไปค่ะ